บทที่ สิบเก้า ชื่นชมยินดี เป็นอิสระจากความกลัว ดูเถิด เราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรู ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย ลูกาบทที่ สิบ ข้อที่ สิบเก้า ด้วยว่ามีสองสามคนประชุมกันที่ไหนๆในนามของเรา เราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น แมทธิวบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า พระวจนะบอกว่า ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ สี่ ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์เช่นนี้ และเชื่อว่าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ทูลขอที่พระองค์จะทรงปลดปล่อย ใส่ชื่อลูกของเรานะคะ จากความกลัวทั้งสิ้นที่ข่มขู่ที่จะครอบงำ พระองค์ตรัสว่า เพราะว่าพระเจ้ามิได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ ความรัก และการบังคับตนเองให้แก่เรา สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด ขอความรักของพระองค์ท่วมท้นเขา และชำระเอาความกลัว และความสงสัยออกไปจากเขา โปรดให้เขารู้สึกถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยความรักของพระองค์ ซึ่งมีมากและอยู่เหนือความกลัวใดๆ ที่ข่มขู่ที่จะครอบงำ โปรดช่วยให้เขาพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ถึงขนาดที่ให้ฤทธิ์อำนาจนั้นสร้างความวางใจและความเชื่อใจในพระองค์อย่างมั่นคงขึ้นภายในเขา โปรดประทานจิตใจที่ใสสะอาด จนเขาสามารถตระหนักได้ว่า อะไรคือของแปลกปลอมที่มารพยายามนำเสนอแก่เขา และให้เขารู้สิ่งนั้นไม่มีตัวตนจริง เมื่อใดก็ตามที่มีอันตราย หรือมีเหตุผลที่ดีพอที่จะกลัว ขอทรงประทานสติปัญญาแก่เขา และขอทรงปกป้องเขา รวมทั้งนำเขาให้เข้ามาใกล้พระองค์ ขอทรงช่วยเขาที่จะไม่ปฏิเสธความกลัวของเขา แต่ให้นำมาอธิษฐานต่อพระองค์ และแสวงหาการหลุดพ้นจากความกลัวเหล่านั้น ข้าพระองค์ทูลขอว่า ขณะที่เขาเข้ามาใกล้พระองค์ ขอความรักของพระองค์ซึมซาบเข้าไปในชีวิตของเขา และขจัดความกลัวให้หมดไป ขอทรงปลูกพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจของเขา ขอความเชื่อหยั่งรากลงในความคิดและจิตวิญญาณของเขา ขณะที่เขาเรียนรู้จากพระวจนะของพระองค์มากขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะปลดปล่อยเราจากความกลัวทั้งสิ้น ข้าพระองค์ทูลขอแทนลูกของข้าพระองค์ว่า ในพระนามพระเยซู ขอทรงให้เขาเป็นอิสระจากความกลัวณบัดนี้ ความดีของพระองค์อุดมสักเท่าใดที่พระองค์ทรงสะสมไว้เพื่อบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระองค์และทรงกระทำไว้เพื่อผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ต่อหน้าบรรดาบุตรของมนุษย์สดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สิบเก้าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังเจ้าเออเราจะช่วยเจ้าเออเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบ พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความสุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืดหรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวันสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อที่สี่ถึงหก พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะต้องเกรงใครสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่ง สายมัจจุราชล้อมข้าพระองค์ไว้กระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพระองค์สายใยของแดนผู้ตายพันตัวข้าพระองค์บ่วงมัจจุราชปะทะข้าพระองค์ในยามทุกข์ระทมใจข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้าจากพระวิหารของพระองค์พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์สดุดีบทที่สิบแปดข้อที่สี่ถึงหก ในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสียเพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษและผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบแปด